โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมออสนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft โลกมังกรนะครับก็ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวบังนะครับเรากลับมากันอีกครั้งนะครับผมสำหรับ EP ที่3เนาะก็ทุกคนจะเห็นว่าผมได้สร้างหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีก ทางหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับซึ่งผมใช้วิธีผมเอา copper golem นะครับตัวเล็กๆตัวที่สร้างจากทองแดงนะครับใส่เข้าไปข้างในเพื่อให้มันเรียงของเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการ tame น้องมังกรกันเนาะซึ่งมังกรตัวแรกที่ผมจะ tame นะครับก็คือมังกรน้ำแข็งนะแล้วเราก็จะมาฟักไข่มังกรด้วยโดยใช้ลังนะครับอันนี้แล้วก็ไข่ egg dragon หรือก็คือไข่ครับผมนี่ dragon egg อะไรอย่างนี้นะอันดับแรกคือเราต้องมีอันนี้ ก่อนนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ tame สำหรับมังกรที่มากับพ่อค้านะครับผม ส่วนไข่มังกรเนี่ยเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งเนาะเพราะงั้นเราเริ่มกันเลยนะฮะแรกถือมาแล้วก็ยัดให้น้องกินเรียบร้อยเรา tame น้องเรียบร้อยนะครับ ดูสิเฮ้ย น้องเปลี่ยนร่างอ๋อน้องไม่ได้เปลี่ยนร่างน้องปรับตัวนะครับผม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่าน้องจะกินอะไรนะครับผมกินเนื้อไก่มีไหมมีไหมเนื้อไก่ที่บ้านไปดูกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับคือน้องมี3ขั้นเนาะ เด็กโตเต็มดอกตุ้ยเด็กเจริญเติบโตแล้วก็ โตเต็มวัยนะครับผมผมต้องการเนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่มีไหมมีไหมถ้าไม่มีต้องไปฆ่าไก่นะ มีไหม อุ้ยไม่มีครับผมต้องไปฆ่าไก่ทุกคน ผมก็ไม่ได้เลี้ยงไก่ไว้ด้วยดิ ตายตายตายผมต้องไปหาเนื้อไก่นะครับต้องไปหาเนื้อไก่เนื้องัวด้วยก็ดีเอ้ยงัวหลุดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้หลุดหรอกอ่ะเอามา เรียบร้อย <laughs> อันนี้ยิงลำแสงใส่ ผมชอบดาบอันเนี้ยมันยิงได้นะครับผม เจอไก่ไหมเนี่ย ผมได้มาแอบตัดไม้จนเฮี้ยนนะครับแถวนี้ อันดับแรกคือเราต้องหาไก่ตอนนี้ต้องหาไก่ก่อน โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เนื้อไก่มาแล้วแล้วก็ผมได้ไปซื้อไข่มาด้วยอันนี้ไข่มังกรไฟฟ้านะครับ พอได้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยน้องกินเข้าไปแล้วต้องใช้เวลาเลี้ยงน้องสักพักหนึ่งเลยนะครับแต่บอกเลยว่าพอน้องโตแล้วเนี่ยน้องก็มีประโยชน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาแร่ตัดไม้แล้วก็เอาพวก ตะกร้าหนังโอเคผมมีหนังพอดี น้องจะช่วยหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับ monster หรืออะไรต่างๆครับผม อุ้ยแอปเปิลเหรอแอปเปิลอยู่ในบ้าน แอปเปิลอยู่ในบ้านแอปเปิลอยู่ในบ้านนะครับผมอ๋อแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาลาวามาใส่ตรงหม้อด้วยเดี๋ยวผมต้อง ฟักไข่มังกรด้วยนะครับ EP นี้จะเป็นการเลี้ยงมังกรนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะ โอเคเราเอานี้มาแล้วก็เก็บหนังไปก่อนหนังเก็บหนังเก็บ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 เอ้ยอันนี้เอามา เก็บต้นอ่อนนะครับแอปเปิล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 โอเคนี่แอปเปิลเดี๋ยวต้องไปเก็บ ไป เราได้แล้วเราได้แล้วเราได้ของแล้วแล้วก็อันนี้มานี่นะครับแล้วก็มาแอปเปิลมังกรกินแอปเปิล <laughs> มังกรอะไรวะกินแอปเปิลโอเคใส่เข้าไปเรียบร้อยตอนนี้น้องเริ่มโตตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูเรื่อยๆว่าน้องจะกินอะไรเนาะ ถ่านโอเคถ่านอยู่ที่บ้านนะครับผม ถ่านอยู่ที่บ้านโอ้น้องกินได้หลายอย่างต้องวิ่งกลับทั้งนั้นเลยนะครับผม คือต้องถ้าใครคิดจะเลี้ยงน้องต้องมีของแล้วประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ของผมดีที่ว่าผมมีเครื่อง ผมมีที่ผลิตแร่นะครับผมก็คือเจ้านี่นะครับผม ผมเลยสบายหน่อย ที่ผมต้องเอามาเพราะต้องเอามาเลี้ยงน้องนี่แหละนะครับผมเพราะว่าต่อให้น้องโตแล้วน้องก็จะกินต่อนะครับผมถึงน้องจะกินทรัพยากร ในบ้านเราพอสมควรแต่เวลาน้องโตเนี่ยน้องก็ใช้งานได้นะครับผม กินอาหารโอเค เฮ้ยโตแล้วตอนนี้เป็น ล่าเจริญเติบโตแล้วนี่โอ้โห อย่างสวย เนี่ยเราจะสามารถใช้งานน้องได้นะครับนี่นั่งเนาะ กดนั่งแล้วก็ กดให้น้องไม่นั่งนะครับอันนี้หลับอันนี้อะไร อันนี้เราไม่ยุ่งนะครับ น่าจะเป็นสีนะครับน่าจะเป็นสีน้อง อันนี้ตรงแว่นขยะจะเป็นพวกตอนนี้น้องจะหาเนื้อกับตัดไม้ได้อย่างเดียวนะครับแต่ผมไม่เอานะครับผม โอ้ยโหโตมากินเหล็กเดี๋ยว โตมากินเหล็ก นะครับโตมากินเหล็กเราต้องหาเหล็กเอาเหล็กมาก่อนเหล็กที่บ้านมีไหม เหล็กที่บ้านเรามีไหม เหล็กที่บ้านมีโอเค เดี๋ยวผมต้องรอลาวาก่อนเนาะรอลาวาตรงนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าลาวายังไม่ได้มันก็จะฟักไข่ไม่ได้นะครับผม ปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวต้องรอดูก่อนน้องจะกินอะไรต่อจากนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการฟักไข่ก่อนเนาะก็ แนะนำว่าให้คราฟลังก่อนนะครับลังแบบนี้ โอ้น้องกินทองเดี๋ยวอ่ะพอคราฟถามว่าคราฟลังยังไงใช่ไหมคือถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้ผมได้ของอย่างหนึ่งมาใช่ไหมครับ จากอะไรนะจำผมจะไม่ได้ละ อันไหนวะนี่อันนี้นี่ครับอันนี้เนาะน่าจะได้จากการปราบพวกโจรหรืออะไรนี่แหละนะครับผม แล้วพอได้มาเราให้หาเลยว่าเราใช้ ทำรังยังไงนี่ ใช้ stick นะครับอ๋อใช้เกล็ดนะครับเกล็ดมังกรนะครับนี่ผมมีละ ใช้เกล็ดมังกรไม่ใช่เจ้านี้นะไอ้เจ้านี้เข้าใจผิดนะครับใช้เกล็ดมังกรนะครับแล้วก็ นี่ใช้ stick 8 อันนะครับเพื่อทำรัง1รังนะครับผม โอเคน้องกินทองใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเออใช่ น้องกินทองครับน้องกินทองไป มา เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูลาวาแป๊บนึง อ่ะใส่เข้าไปอ่ะพอได้รังมาแล้วใช่ไหมครับพอได้รังมาเราก็ถือไข่ไว้แล้วก็กดคลิกขวาหรือกดวางนะครับไปที่รัง ฮะโอ้โหน้องกิน diamond โอ้โห ดีนะผมมี diamond อยู่นะครับผมแล้วเครื่องนี้มันหา diamond ง่ายๆอุ้ย ต้องบอกไว้ก่อนว่ามังกรเลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับบางตัวจะไม่กินของแพงบางตัวกินของแพงนะครับอ่ะเขา อย่าให้อาหารน้องแป๊บ พอวางไข่อย่างนี้ใช่ไหมครับให้เราไปตักลาวามา1ถังนะครับแล้วก็กดใส่น้องเดี๋ยวน้องจะฟักออกมานะครับผมน้องจะไม่ต้องมาเทมแบบ พวกมังกรตัวนี้นะไม่ต้องไปหาวัตถุดิบจากพ่อค้าอันนี้นะคือน้องจะฟักออกมาเป็นของเราเลย แครอททองเหรอ เรามี แครอทใช่ไหมเรามีแครอทเอา ปึ๊บเปิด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 แครอทอยู่นี่เอามาเลย แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็นเกล็ดทองใช่ไหมเอาสัก5อันไป นะครับเป็น5อันแล้วก็ นี่ ครับไว้ให้มังกรกินนะครับ มังกรบางตัวนะครับบางตัวจะกินแค่เนื้อหนัง ใยแมงมุมพวกวัตถุดิบจากพวก monster อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับบางตัวเลี้ยงง่ายบางตัวเลี้ยงยากนะครับผมอย่างผมนี่คือตัวที่เผาผลาญทรัพยากร นะครับผม คือน้องจะกินเหล็กกินทองกิน diamond แล้วก็กินแครอททองนะครับอันนี้คือเผาผลาญกินอีกแล้ว นี่น้องไปสู่ร่างเจริญเติบโตเต็มที่นะฮะ ร่างโตเต็มวัยนี่โอ้โหไม่ต่างเขาเอ้ยต่างนิดหนึ่งนี่ว่า เนี่ยผม พอน้องโตเต็มที่นะครับจากตอนแรกที่เราคราฟเอ้ยเราหาได้แค่ไม้ใช่ไหมตอนนี้หาอะไรได้หาแร่กับหาวัตถุดิบจาก monster นะครับอันนี้แผนที่ อ๋ออันนี้ home กลับบ้านนะครับเราจะกลับบ้านก็ได้เราจะไปไหนก็ได้นะครับผม อันนี้คือน้องโตแล้วนะครับแล้วก็น้องจะ drop เกตมาให้เราด้วยครับผม ถามว่าเราปล่อยน้องได้ไหมคำตอบคือได้นะครับเดี๋ยว ผมต้อง เอาอย่างอื่นก่อน ผมเอาอันนี้ไปเก็บก่อนตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว นะครับตอนนี้มืดแล้วตอนนี้อะไร อ่ะคือตอนนี้พอเรา tame น้องได้ใช่ไหมครับน้องก็จะพยายามเดินตามเราแล้วตอนนี้น้องจะกินทรัพยากรน้อยมากนะครับผมถ้าเทียบกับตอนแรกนะน้องจะกินทรัพยากรเราเยอะ ตอนนี้ผมขับอ่านแล้วเรียบร้อย ซึ่งวิธีบินนะครับให้เราควบคุมโดยการเชิดหน้านะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้ ถ้าเงยหน้าขึ้นมันน้องจะบินขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเอียงไปไหนมันก็จะบินไปตามนั้นนะครับผมคือเราไปหันไปทางไหนก็ตามนั้น ส่วนวิธีลงก็คือให้กดหน้าลงครับค่อยๆกดอย่ารีบกดนะถ้ารีบกดคือเดี๋ยวเผื่อน้องเจ็บนะครับผมอ่ะ เรียบร้อย เราสามารถใช้น้องได้นะครับแต่ว่า นี่น้องโจมตีเห็นไหม โอเคผมลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมให้น้องนอนนะครับผมให้น้องนอนแต่น้องจะตามเราแล้วนะตอนนี้คือน้องจะตามอย่างเดียวแล้ว นะครับแต่ผมให้น้องนอนเพราะว่าเราไม่อยากให้น้องตามไปไหนนะครับผม ตอนนี้น้องตัวใหญ่มาก โอเคผมเอาลาวาก่อนเพราะว่าเราต้องการเอาไปทำ ฟักไข่เนาะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่มังกรสายฟ้าเนี่ยเวลาเอาฟักจะเป็นไงให้กดคลิกไปนะครับนี่หัวใจขึ้นปุ๊บไข่ก็จะแตกนะครับผมนี่มีรอยร้าวละ มา เรียบร้อยครับนี่คือมังกรสายฟ้านะครับผม ผมได้ละ และน้องก็จะตามเราหรือเปล่าไม่ตามนะครับเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะครับผม น้องต้องการเนื้อเหรอ ถ้าไม่อยากให้น้องไปไหนก็ล่ามน้องครับใช่ครับล่ามน้อง เนื้อหมูเหรอเนื้อหมูในบ้านน่าจะมีนะเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม ไปดูก่อนซึ่งบอกไว้ก่อนว่าการให้น้องนอนเนี่ยมีสามารถฮิวเลือดได้นะครับน่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดน้องฮิวเลือดได้ เนื้อหมูมีพอดีเลยไป มา ตอนนี้ผมได้มังกร ตัวเต็มที่แล้วนะครับผมเรียบร้อย ลูกรักเลยตอนนี้โอ๊ยขนไก่เหรอ มีพอดี นี่ครับคือน้องจะกินง่ายตอนแรกนะ แต่ตัวไหนกินง่ายเนี่ยมันก็จะกินง่ายบางตัวกินง่ายยากก็ยากเลยนะครับผมอุ้ยขนไก่อีกแล้วเหรอขนไก่เรามีไหมเนี่ยอย่างไอตัวมังกรน้ำแข็งนะครับบอกเลยว่ากินยากโตมานี่กินยากมาก บางตัวนี่จะกินแค่เหล็กไม่ก็ทองแดงนะครับผมซึ่งหาง่าย แต่อย่างผมนี่หายาก หาของยากเลยที่มาให้มากินเนี่ยนะครับผม ขนไก่โอ้โหขนไก่ไม่มีแล้วอ่ะ ตายแล้วผมไม่มีขนไก่แล้วทุกคนคือผมต้องไปหาของแยะ นะฮะอันนี้ไข่มังกร นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปวางไข่มังกรไว้ก่อนนะครับผม วางไข่มังกรไว้ไข่มังกร ปึ๊บ ถ้าผมวิ่งไปไม่เจอไก่เนี่ยผมจะเอามังกรบินไปหาละผมพูดจริงเพราะว่าแถวบ้านผมหาสัตว์อื่นเกิดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตามที่เห็นมันมีพวกแกะพวกงัวอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ อ่ะโอเคครับพอหลังจากที่ผม หายไปนะผมไปหาของนะครับไปหาของว่าผมจะหาอะไรเจอไม่ได้ไหมสุดท้ายผมไปหาของจนได้ฮะโอเคที่คนแก่ก่อนโอเค ผมไปหาของมาให้น้องกินนะครับนั่นก็คือขนไก่ซึ่งตอนนี้ผมไปได้ไก่มาด้วยแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในฟาร์มด้วยดีกว่านะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวไหนจะกินไก่ตัวไหนจะกินขนมันจะไม่มีให้กินนะครับผมกินอะไร ดูสิรอบนี้กินอะไรเอ่ย ดูสิรอบนี้กินอะไรรอบนี้น้องกินอะไรนะครับกินหนังโอเคหนังนี่มีนะครับผมหนังมี เห็นไหมวะ โอ้ยหนังเก็บไว้ในคลังนะครับผม เดี๋ยวได้เดี๋ยวไปเอาก่อนไปเอาหนังก่อนไปเอาหนังก่อนไปเอาหนังไปเอาหนัง เนี่ย ต้องบอกเลยว่าการมีน้องมังกรเนี่ยสบายนะครับแล้วก็บินได้เร็วด้วยนะครับผม ถ้าเทียบกับ Happy Ghast นะ Happy Ghast บินช้ามากนะครับผม ซึ่งผมว่าผมเลี้ยงมังกรนี่แหละดีที่สุดละนะครับผมแต่ข้อเสียคือน้องเข้าประตู Nether ไม่ได้นะครับเพราะประตู Nether เล็กเกินไปสำหรับน้องนะครับผม โตแล้วน้องโตแล้ว เอ้ยไม่เก็ตนี่ โอเคตอนนี้น้องโตในระดับกลาง อยู่ในช่วงเจริญเติบโตแล้วนะผมนี่ เฮ้ยในที่สุดผมก็ได้น้องอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ให้มังกรน้ำแข็งนะครับนอนอยู่ข้างๆโอ้โหแล้วของที่จะกินเฮ้ยอันนี้หาง่ายอันนี้หาง่าย คือดีนะผมมีของที่ช่วยในการฟาร์มของต่างๆครับมันเลยหากินได้ง่าย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อน เดี๋ยวน้องจะกินอะไรค่อยว่ากันนะครับผม เก็บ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 เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เมื่อกี้นี้น้องจะกินของที่หายากนิดนึง ไม่นี่แหละมันเยอะเลยแต่ว่าเราไม่ได้เก็บไว้นี่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน ว่าเราเก็บไว้ในนี้หรือเปล่าเราเก็บไว้ในนี้หรือเปล่าดูหน่อย ไม่อันนี้ไม่เนื้อซอมบี้ไม่ ผมเก็บของส่วนใหญ่ไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าให้ Copper Golem เป็นตัวแยกของนะครับผม น่าจะอยู่ในบ้านแล้วล่ะไม่ก็อยู่ในนี้ มีไหมในนี้ไม่มีนะครับ น่าต้องไปดูในบ้าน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 มีไหมมีไหมในบ้าน มีไหมหนอฮะ ผมไม่มีหรอ เอ๊ะผมจำได้ผมเคยมีนี่ อ้าวของผมหาของผมไม่มีเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมต้องไปใช้ บริการเบ็ดตกปลาอีกเช่นเคย นี่ครับผม เดี๋ยวฟาร์มของ ไหนวะไม่มีจริงเหรอ อุ้ยผมไม่มีจริงดิ เอาแล้ว ในเมื่อผมไม่มีใช่ไหมผมเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม นะครับถ้าผมไม่มีผมต้องไปฟาร์มมา21อะไรเอามา อันนี้ใช้นะครับผมอันนี้ใช้นะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ถ้ามันจะมีวิธีหนึ่งก็คือผมต้องใช้ทรายนะครับผม แล้วก็อย่างนี้เดี๋ยวนะ ปึ๊บนี่อันนี้คือให้ ที่ตกปลาทำงานนะครับผมจะต้องการอาหารด้วยอะไรด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งทำบ่อยๆ อันนี้ก็เก็บไว้นี่ครับอันนี้ผมมีอานโอเคผมได้อานจากอีกอันหนึ่งโอเคเรียบร้อย โอเคอันแรกคือผมต้องไปเอาทรายนะครับถ้าผมจะหาของมาให้น้องกินคือ ต้องเอาทราย อ๋ออันนี้เหรอหาได้อันนี้หาได้อันนี้หาได้ ในบ้านน่าจะมี มีไหม มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย จำได้ว่าเก็บไว้นะ หรือว่าผมเอาไปแยกไว้ในกล่องแล้วครับ เดี๋ยวนะเก็บของไว้ก่อนนะ แล้วเก็บไว้ก่อน เฮ้ยแต่ผมว่าผมฟาร์มไว้แล้วนะอยู่กล่องนู้นหรอ ก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ ไหนอันนี้ตัน อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อเศษอันนั้นไม่มีโอเคดีๆนะเรากินอันนี้มันเลยหาง่าย กินลูกกินพ่อมาแล้ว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 เรียบร้อย กินโอเค ตอนนี้น้องน่าจะตามเรานะครับน้องไม่น่าจะอะไรกับเราละ อ่ะดูสิน้องจะตามไหม ตามเราไหมดูสิดูก่อนดูก่อน โอเคน้องตามเรานะครับน้องตามเราโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้น้องตามนะครับเดี๋ยวให้น้องนั่งโอ้น้องกินไดมอนด์อ่ะ ให้น้องนั่งครับให้น้องนั่งตอนนี้เราสั่งน้องนั่งได้ น้องกิน diamond เหรอเรามีไหมถ้าไม่มีต้องไปเอาจากกล่องนู้นอีกแก ตอนนี้ผมจะไม่ได้แยกของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องสร้าง copper golem กับแยกของไปให้ copper golem ก่อน อันนี้เก็บไว้นี่เก็บไว้ไม่มีใช่ไหมเราต้องอะไรแก เราใช้บริการกล่องเก็บของอีกแล้วนะครับผม โอเค copper golem 2ตัวไม่น่าพอแล้วล่ะณปัจจุบันนี้นะครับผม นี่เอามา32อันโอเค ได้ diamond มาทั้งหมด32เม็ดนะครับผมอันนี้ไปเผาเลย ตอนนี้ผมไม่จนฮะผมไม่จนผมรวย <laughs> เราเล่นนี่ครับผมอันนี้ก็ยังถือว่า ต้องทำงานหาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่หานี่ก็คือไม่มีนะครับผมทรัพยากร โอเค เดี๋ยวเราต้องหา diamond มาให้น้องกินนะครับตอนนี้เรามีมังกรไม้ มังกรไม้มังกรเหมือน pixie อ่ะเหมือน pixie dragon เนี่ยอันเนี้ยเพราะว่าน้องมีปีกเหมือนพวก ผีเสื้อไม่ก็ พวกคล้ายๆ pixie dragon นะผมจำไม่ได้อะ นะมันคล้ายๆกันนะครับไอ้นี่ก็เป็นมังกรไม้นะที่จะอยู่ในถ้ำ หายากอยู่นะ แต่ผมว่าไอ้มังกรที่หายากที่สุดคือมังกรสายฟ้ากับมังกรน้ำแข็งนะครับถ้าไม่เจอจากชาวบ้านนะ ถ้าไม่เจอจากพวก villager ขายของนะครับผม โอเค ไหนว่า diamond ลอก จากเตา โอเค ดูก่อนว่าน้องจะกินอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราต้องการให้น้องโตนะครับโตเต็มวัย โอ้ย ลูกกินของยากแท้ละพ่อไม่มีปัญหาคือไม่มีของให้น้องกินนะครับ เนี่ยอันนี้หากินยากที่สุดเราต้องใช้ทรายนะครับ ใช้ทรายเพื่อ ให้น้องกินนะครับอุ้ยอันนี้โอเคทองแดง ทองแดงทองแดงทองแดงโอเคอันนี้ง่ายง่ายง่าย อันนี้ง่ายมากทองแดง ทองนี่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 ทองแดงอยู่ข้างล่างทองแดงอยู่ข้างล่าง ทองแดงอยู่ข้างล่างง่ายครับอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย อันนี้ง่าย กินเข้าไป เรียบร้อย เราดูกันว่าน้องจะกินอะไรต่อนะครับ น้องจะกินอะไรต่อกินอะไรต่อผมว่าเอาลาวามาใส่นี่ต่อไหม เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ ฟักไข่ อันนี้คือผมจะเริ่มมาฟักไข่เองแล้วนอกรอบหลังจากนี้นอกรอบผมจะเริ่มฟักไข่เองแล้วนะครับผม โดยที่ผมจะเลี้ยงมังกรเรื่อยๆอุ้ย diamond ใช่ไหมใช่กูว่าแล้ว กิน ยังไม่โตนะครับยังไม่โตยังไม่โตเต็มที่ยังไม่โตเต็มที่นะครับผมปล่อยไปก่อน ปล่อยปล่อยปล่อยยังไม่โตเต็มที่เราทำอันนี้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็หาของกินยากเหลือเกิน นะครับเราเอาอ่านไว้ก่อนอ่าน โอเคโอ้โหได้เนื้อปลาเยอะแยะมากเลยตอนนี้ โอ้โหอันนี้ถือว่าทำงานดีนะเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมอันนี้ก็ทำงานดีแต่ว่าถ้าอยากเร่งคือต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับผม โอเคเครื่องบดนี่ถือว่าช้าเลยนะเดี๋ยวต้องหาทองละอย่างนี้นะครับผมซึ่งทองก็หายากอีกเพราะว่าเราต้องอัพ ต้องทำเครื่องบดแบบ2ชั้นนะครับผมถึงจะได้แบบของที่จำเป็น ดูก่อนดูก่อนมีไหมมีไหมไม่มีไม่มี โอเค ได้แล้วได้เรื่องแล้วทุกคนเราต้องทำประตู Nether นะครับเพื่อไปอย่างนรก เพื่อไปเอาของ นะครับผมได้เรื่องละได้เรื่องจนได้ละได้เรื่องจนได้ละ เราต้องทำประตู Nether ใช่ไหม เดี๋ยวนะเอาหินนี่มาตึกตึก แล้วก็ อันนี้มาแล้วก็ flint แล้วก็เหล็กใช่ไหมเหล็ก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  เหล็กจ๋าเหล็กเหล็กอยู่ไหนเหล็กอยู่นี่โอเค แล้วก็ obsidian ผมจะได้ว่าผมไปขุดมาแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ obsidian นะ เฮ้ย อ๋อนี่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บปึ๊บ ที่เหลือเก็บไว้ที่เหลือเก็บไว้โอเค เรียบร้อยฮะ เราได้ของที่จะไปนรกกันละ ครับไปแจกมา ไป ตอนนี้เราได้เวลาที่ต้องไปนรกเสียแล้ว <laughs> เพื่อลูกเพื่อไปหาของให้ลูกทานนะครับผม เดี๋ยวผมต้องมาทั้ง เดี๋ยวผมจะนั่งทำอย่างอื่นด้วยทีนี้นะครับผม1 2 3แล้วก็อันนี้ จึ๊บแล้วก็ อึ๊บ อึ๊บแล้วก็อันนี้ ใช่ไหม มันต้อง10ใช่ไหม โอเค ครบแล้วแล้วก็จุดครับไป นรกจ๋าพี่มาแล้วไป เอาของกัน นะครับผม โอ้โห นี่กูเกิดผิดที่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห skeleton เดี๋ยว ยิงทิ้งนะครับยิงทิ้งก่อน โอเค เฮ้ยผมทำอย่างนี้ได้นี่ อย่า โอ๊ยเดี๋ยวสิ โอเค ครับเราเฮ้ยหมู ไอหมูพวกนี้ โอ๊ย เฮ้ยผมมี5ชีวิตผมลืมผมมี5ชีวิตผมมี5ชีวิตอ่ะ <laughs> ผมลืมไปว่าผมมี5ชีวิตเรียบร้อยฮะชีวิตแรกผมดับไปแล้วนะผมตอนนี้ผมเหลือ4ชีวิต ผมเหลือ4ชีวิตนรกเถอะ ผมเหลือแค่4ชีวิตทุกคนผมเหลือแค่4ชีวิตแล้วตอนนี้นะครับ ตอนที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ต้น EP เนาะว่าผมมีอยู่แค่5ชีวิตซึ่งถ้าเสีย หมดเลยก็คือแพ้นะครับผมสำหรับ อันนี้เนาะ โอ้ยตายเลย ชุดครับชุดใหม่ทีนี้ นะครับผมครับชุดใหม่ครับชุดใหม่ ครับชุดใหม่เลย เรียบร้อยนะครับผม โอ้แย่แย่แย่ โลมาตอนแรกคิดว่าไม่ได้ใช้ตอนนี้ได้ใช้ละ เอาดาบไปนะครับผมลูกธนูด้วยไหมเอาลูกธนูไปด้วยป้องกัน เฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเฮ้ยเอาไปได้นะเนี่ย เออว่ะเราก็ทำเป็นในนี่ไง1 2 3 4นะครับเราจะทำเป็นในนี่เราจะทำเป็นเข็มทิศนะครับ เพื่อบอกทางกลับบ้านนะครับผมโอเค นะ เราไม่ได้เอาไม้นี่ <laughs> สติสตังไม่อยู่แล้ว ตายครั้งแรกนะ เล่นมาตั้งนานโอ้ไม่เสียชีวิตจากที่นี่ไปเสียชีวิตในนรกโอ้โห บาดตาบาดใจ นะครับผม เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งชีวิต ดาบ ครับเป็นสติ๊กใช่ไหม ดาบเล่มหนึ่ง เข็มทิศอันหนึ่งนะครับผม ที่เหลือเก็บไว้แล้วตูไปเกิดตรงไหนไม่เกิดเกิดตรงที่โคตรรกโคตรนรกเลยของแท้เลยเนี่ย นะครับผม ดาบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเอามังกรไปด้วยนะอยากเอาไปด้วยแต่ว่าให้น้องอยู่นี่แหละดีแล้ว โอเคผมจะ เอานี้ฝังไว้นะครับ แล้วก็ โอเค พอตรงนี้ฝังปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ยิงดิ เรียบร้อยแตก ขึ้นครับขึ้นไปเอาของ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 ไอหมูนรก เฮ้ยลืมไอพวก ฮะ เดี๋ยวเอาของเอาของเอาของรู้แล้วเดี๋ยวใจเย็นหู เดี๋ยว เอาของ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  เอ้ยเดี๋ยวโอ้สองชีวิต โอ้โหมันเอาของชุด ชุดกอผมอ่ะมันเอาไปแล้วนะผมมันเอาไปหมดเลยอ่ะ เอ้ย diamond ก็อยู่ pickaxe ก็อยู่ของอยู่หมดเลย อ๋อผมลืมไป ไอ้ piglin มันจะตีผมอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่มีหมวกทองผมลืม craft หมวกทอง skeleton มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ไอ้ piglin เนี่ยมันมีปัญหานะครับผม รอบที่อะไหรวะเนี่ย อาวุธไม่ต้อง craft แล้วผมมีอาวุธอยู่แล้ว ขวานยังไงล่ะนะครับผม นี่เรา craft ชุดไปกี่ชุดแล้วเนี่ย <laughs> ผม craft ชุดไปกี่ชุดแล้วเนี่ย นี่ชุดที่2ใช่ไหม โอเค ใส่หมวกครับปึ๊บ โอเคแต่ยังไงเราก็ต้องฆ่า piglin ฮะ ไม่งั้นของเราก็ไม่มี โอเค ลูกก็กินยากยากเนาะ เราเสียไป2ชีวิตในคลิปเดียวเลย เราต้องไปเอาของให้ได้นะครับตัวไหนมีของเราก็ตีให้มันตายครับผม โอ้โหแก๊สมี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 แก๊ส โอ้โห ไอ้หมู ไอ้หมูนรกนี่ก็เยอะจังเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียตามชีวิตไม่ได้เดี๋ยวจะเสียตามชีวิตไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ใครยิงวะ อ๋ออ๋อมันยิงมันยิงมันยิงโอ้โห เดี๋ยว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  กินอาหารก่อนกินอาหารก่อน เราเกิดนรกมากเลย ต้องเอา คันธนูมาก่อน แล้วผมเกิดได้ทุเรศทุรังมากเลย ผมเกิดได้ทุเรศทุรังมากทุกคน เฮ้ย โอเคผมเฮ้ยโอ้โหมันยิง เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้ยเกือบตกเกือบตก หลบหลบหลบตอนนี้คือผมต้องหลบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองที แตกหนึ่ง โอ้โหเพียบเลย ผมต้องไปโอ้ยผมต้องกลับผมต้องกลับผมต้องกลับ อย่าตกอย่าตกอย่าตก เฮ้ยผมจะตาย เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา โอ้ย โอ้ยผมจะตายปะ โอ้ยโอ้ย อย่าเสีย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  ชิบเป่งละ ชิบเป่งละชิบเฮ้ย Happy Ghast Happy Ghast เฮ้ย สามชีวิตเรียบร้อยครับอ่ะ โอบ โอเคคลิปนี้ใครชอบมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ <laughs> ไม่มีโอกาสละไม่มีโอกาสที่จะทำให้น้องโตละโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย